สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โอ้โห วันนี้เรามาฉลองกันด้วย มะม่วงนะคะ น้ำพริกหวานนะคะ กับมะม่วงนะคะ ฉลองกันก่อนถูกหวย สิบหกมีนานะคะ เราจะถูกหวยเราก็กินฉลองก่อนนะคะ ฮ่าวาซานมาเด้อมาเด้อ กินตำอ่าน้ำพริกหวานกับมะม่วงด้วยกันเด้อค่ะ โอ้โหใครน้ำลายใครไม่ไหลเป็นไปไม่ได้เลยแหละนี่
เฮ็ดเธอใหญ่
โอ้ยน้ำลายไหล
ทำไม
มามากินเมี่ยงมะม่วงด้วยกันค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพานเลาะนะคะเราก็อยู่กับย่าหนิงเหมือนเดิมนะ มากินส้มมะม่วงแจ่วหวานส้มเนาะ
อืมส้มแต่ก็
แซ่บอยู่
แซ่บอืม
เราก็อยู่กันสองคนนะพี่น้องเพื่อนยังไม่มา
เพื่อนยังไม่มา
เพราะว่ายังไม่เที่ยงยังไม่บ่าย
กินรอ
เรากินก่อนเขา
กินรอเพื่อนอ
นี่พี่น้องกินเปล่าๆด้วยมันเผ็ด
ืม อืม
น้ำลายแตก
อืม
มะม่วงเหลือสองลูก
อืม
ใหญ่ๆตำเนาะย่าหนิงเนาะ
แม่น
ตำกินนะมันจะได้ไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องเผ็ดฟันนะ
ตำ ใช่
เกินอึกกินอึกเลย
อืมเดี๋ยวค่อยเอาไปตำ
เขาลนโลดนะ
อ๋อ
เขาลนแจ่วเจ้านะ
อืม
สับสับสับแล้วก็เขาลนเลย
อืม อืม
เนาะ
อืม
เราเปลี่ยนแผนพี่น้องมันเผ็ดฟัน
อืม
อ่าถึงกับอ้าปากป่องๆเพิ่นเผ็ด
ใช่มันต้องใส่น้ำปลาอีกค่อยว่า
เจ้าว่าบ่
อืม
แล้วแต่เจ้าค่ะ
เอออืมเอาแบบนี้
คักบัดนี้เนาะ
เอาแบบนี้ไม่ต้องเคี้ยวเลยเด้
อืม
กะล้ำกะล้ำแล้วก็กินเลยเด้
กลืนเอิกกลืนเอิกเด้บ้านเฮา
เออ กินเอิกกินเอิกเลย
วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะพี่น้องเย็นๆนะ
อืม
ลมพัดวีวี
ป้าสวง
น้ำลายเจ้าน่ะเหมือนมันจะออกเนาะ
เออทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> มันจะออกอยู่ตอนนี้แหละทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกนั่นแหละ ตักตักตักแล้วทีนี้ก็เอาไปตำแล้วก็เอามาสูดเดี๋ยวก็จะเออ
อืมเอามายวกเอาไปยวกยวกก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวเขาจะทำให้กินเองเจ้านะ
อืม เจ้าทำมันไม่แซ่บนะเจ๊
โอ้ย
ไม่ไม่มีฝีมือ
แมน
รอแต่คนน้อยตำให้กินเลยเนาะ
เออ
โอ้เส้นแลบเนาะ
อืม จากเส้นแรกๆเอา
อืม
มันถึงบ่ได้เคี้ยว โอ้ย
<laughs>
ทั้งกินทั้งเผ็ด
ไปดูกล้องให้ย่าหนิงก่อน
ได้ไม่สบาย ตั้งไว้แล้วนะ สับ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 
ส้มมะม่วงทั้งเปรี้ยวทั้งส้ม
เจ้าเอามะม่วงมาจากไหน
อยู่บ้านน่ะเนี่ย
ป้าเจ้าก็ได้มะม่วงคักแท้
มะม่วงยายดา
อืม
มะม่วงสามฤดูค่อยนะเป็นดอกจนหวาขาวโผลนๆ
เหรอ ยายดามีมะม่วงนี่เหรอ
อืม
โอ้ เอามาทุก
มันได้กินน้ำเลยเนาะ
โอ
รส้ไอ้อะไรนะเขาเรียกเอาน้ำใส่ต้นชะอมอะนะมันก็ไหลลงไป
อืม เออ
มาได้กินน้ำ
ให้เจ้าเอามาบ่อยๆเลยทีนี้น่ะ
อืม
ก็จะตำให้กินทุกวันทุกวันเลย
แล้วจะไม่โรคขึ้นบ่
ค่อยตำมะม่วงน่ะค่อยชอบชอบกว่าตำมะละกอเด้
โรคจะไม่ขึ้นบ่
มันไม่ขึ้นหรอกถ้ามันขึ้นค่อยก็มีของดีอยู่
อืม
มีของเอาลงอยู่ ค่อยมีสมุนไพรยาดีค่อยเยอะแยะ
เดี๋ยวจะสอยมาค่ะเดี๋ยวจะสอยมา
เออ
ต้นอยู่ติดหลังคาน่ะนะ
เออโอ้ยเอามาเลยเอามาเลย
สามฤดูค่อยน่ะโอ้ยดอกเต็มต้น
โอ้ กินมะม่วงนี่แหละแต่ละมื้อนะกินตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่สิบหกก็ไม่เป็นไรได้ค่อยนะ
อืม
อืม
ก็ดีกว่าส้มตำบอก
เออส้มตำมันจะขึ้นอยู่เด้มันจะกระเพาะขึ้นแต่มะม่วงไม่ขึ้นเด้
อืมย่าหนิงบอกว่าส้มตำโรคกระเพาะขึ้นนะคะ
อืมแต่มะม่วงไม่ขึ้นเด้ กินได้เลยมะม่วง ตำมะม่วงกินได้กินดี เดี๋ยว
กินส้มมะม่วงเราต้องกินกันหลายๆคนมันจังแซ่บ
อืม
แต่เพื่อนพนอนเว้นนะยังไม่ตื่นพี่น้อง
ยังไม่ตื่นยังไม่มาสมาคมนี้ยังไม่มาเลย แต่วันนี้สมาคม มันไม่ใช่วันนี้มันมันผิดเป้านะ มันบอกออกนะวันศุกร์นะ
วันนี้วันศุกร์หวยลาวไม่ออกนะ
เออถ้าเป็นงั้นนะโอ้ยสมาคมหวยลาวสมาคมเราเต็มเพียบ
จนมืด
อืม จนมืดจึงออกจากกัน ถ้าบ่มืดก็บ่ออกจากกันเป่ากันอยู่นี่ละ หาหันหานี่มากิน
จนถึง จนถึงเวลานึ่งข้าวเป่าไฟ
เออถึงเวลานึ่งข้าวเป่าไฟลุ้นกันจนสุดที่เต็มที่ วันลุ้นวันจันทร์วันจันทร์วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แปด
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
เก้า สิบสิบเอ็ดโอ้ เรามาลุ้นสิบเอ็ดอีก ลุ้นสิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดแล้วพอลุ้นปุ๊บเราก็เลยปล่อยหลักเลย ปล่อยหวยเลย
หลักสิบ
หลักสิบเต็มยศสุด
วันอังคารเนาะ
อืม เต็มเลย
วันอังคารที่สิบสอง
ใช่ เราก็จะได้ปล่อยเลย ปาด
อาจารย์มากินเมี่ยงได้อาจารย์
แปรสภาพเป็นตำแล้วนะคะ เป็นตำมะม่วงแล้วนะคะอือหือ นะจ๊ะป๊าดแซ่บกระแซ่บแท้ๆมาเบิ่งเลย อือหือ
ยาหนิงเรียกหลานมากินแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้เอาคำน้อยเด้
เต็มบ่วงป๊าด
อืม อืม
จากเป็นลูกมาเป็นเส้นเป็นตำ พักบอก
อืม
ขนาด
สะใจอืมสุดแซ่บสุด อร่อย
ข้าวเที่ยงมันไม่กินมันจะไม่ได้วิ่งบ่เนี่ย
ตำมะม่วง จักจังใดกระช่างมันเถอะขอให้แซ่บในปากนี่ก็พอแล้ว นะคะ
อยากมีเพื่อนมากินหลายๆด้วยเนาะคนน้อยก็ไม่มา
อืมโอเคนะคะคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ